ไว้เลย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 
ลากไปไปเลยไปเลย
เล่นช่วยเล่นช่วย
ลากลมที่เดียว
อัลลอฮ์
ลากลากลาก
ลบอินรุ่นรุ่นพวง
ลากตรงนี้ก่อน
หลังเดี๋ยวนี้
นั่นแรงพักเราคือไม่พวกไปเลย
เมื่อแต่ทุกครั้งเราไม่ได้ว่านี่ครั้งครั้งเรานี่ก็ไม่ไม่ไม่ให้ พักกันเลยหรอก
พอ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  ของงอไหมว่าลาก เงินตกว่าเงินตกว่า เบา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  เอา ได้ได้ได้ นี่ไม่ได้ทำ ปักไม่ทราบเลยสิปักอยากน้ำหนักมาก
ถูกแล้วกันเลยอ่ะ
อืม
มันเป็นตัวถูก ถอยออกไปเลยนี่เพื่อในถกแล้วมานี่นะ
นั่นเลยนั่นแหละเดี๋ยวพ่อเช็ดพ่อดีนะวะพ่อขึ้นกะเรียบฝนแล้วนะเดี๋ยวนะวะ สุดๆนะวะเดี๋ยวพอดี ออกเลยบอก <laughs> เอาพ่อนั่นแหละได้แล้ว ออกเลยบอกเพื่อมันโทรออก <laughs> เสียวเสียว
เดี๋ยวยังระเบิดเดี๋ยวอะไรดิ
มัน โหแน่
เขาล็อกเขาล็อกตั้งเหรอ
ฮะ
เขาล็อกตายตั้งเลย
มาก็ล็อกไปเลยค่อยให้หล่อหน้ายกหล่อ
โอ้ กันไม่ติดไม่ติดเลย
นั่นเลยไปแล้วแต่ว่า
นี่ออกไปเลยนี่นั่นยิง
แต่ว่า
ตกข้างโดมีแรงอีก
อันตรายให้ดูลิกอย่างแรงเลย น้ำหนักเฉ
เออเอาไปนู่นนู่นนู่น
เออยกรอเลยนะ
เออไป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  หมุนข้างใน
ลงเบาๆอย่าแคบลงอย่าแคบลง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พ่อเยอะป่ะ
เอาแหละ
พ่อเยอะป่ะ เออ
ไม่ใช่อะไรเอาเดี๋ยว หล่อหน้าเลี้ยวไม่ได้
นะเลย
ต้องถอย
แต่โยกาการเลยเลย เอาไปว่าพ่อหางไว้นี่